ครับมาดูแมตช์นี้ครับแมตช์สำคัญของหนองเล็งซ้ายนะฮะ ถ้าชนะเข้ารอบ ถ้าการตกรอบนะครับ
เกมนี้ต้องดูว่าทางด้านของ
สองแมตช์ที่ผ่านมานี่ชนะหนึ่งเสมอ เอ้ยชนะหนึ่งก้านหนึ่งครับ
สไป เป็นผู้รักษาประตูของช้างแก้วครับเกมนี้ต้องดูครับมาดูดันไม่เก่งใจใครครับโอ้โหนิ่มๆเจอตะพงครับ
มา สร้างแก้วโอ้โห เล่น
มาดูจังหวะแม่ยังเป็นยังไม่ใช่ทางด้านของยังเป็นน้อง
เกือบครับเกือบครับอืม
น้องพี่
โอ้ยเจออย่างครับผีแล้วครับ
เอาเลยครับ
น้องพี
น้องผู้ มาดูว่าจังหวะ แม่ทีมทีมยังไม่ลงเล่นนะตอนนี้ เกมการแข่งขันที่บอกได้เลยว่าความตื่นเต้นความประทับใจ หล้นหลามแน่นอนนะครับ นี่คือความมันระดับห้าดาว ฉีกทุกความมันเลยครับฉีกทุกความมันเลยครับเกมนี้ต้องดูเกมนี้ต้องดู แม่น้องพีเป็นผู้รักษาประตู เอาละครับเกมนี้ต้องดูนะครับว่าไลฟ์สดหลายคนไลฟ์สดอยู่ขณะนี้ครับช้างแก้วอาคานามิเอ โอ้โหเวลาพาไปเวลาพาทัว
อย่าทำแม่ ไอ้ห้าว่างห้าว่าง
นี่แต่คนเหงา
เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับจะเป็นการแข่งขัน คู่ที่สิบสามครับ
เดี๋ยวหาลงตัวหนัง
เอาดิ
<laughs>
ลงก็ดีนะ
เนี่ย
ลงเป็นปูแล้วกัน
มานี่โอ้ดีกะ
วันนี้ยังมาเข้าอ่ะ
เกมนี้หลุยมา
บอกโอ้มันมาดีกะ
เอาละฮะน่ารักน่าลุ้นเลยครับ
แล้วบอกโอ้มาดีกะ
ไปลงไป อย่าไปพาย
เดี๋ยวจะได้ไปเข้ามันไกลไงมานี่กันอยู่นี่
ใจลูกใจแตงให้ลูกแตงเอา ไป เยอะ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 
เอาละฮะเสียงเชียร์ ป้าหนองเลงทราย
เอาสิ่งที่รถไป กันกันอะไรมา ยำขอไอ้ตรงเลย ไอ้น้ำอยู่น้ำ พี่ห้ามไปกินเอา
สกอร์ยังศูนย์ศูนย์นะครับหนองเล็งทราย
วันนี้
ช้างแก้วทีมเอครับ
ดูนะฮะหนองเลงทรายวันนี้ผู้เล่นหมายเลขสิบสองเด่นบาสกิตติธร โอ้โหกองหน้า ช้างแก้วอาคาดามี่เอ ขาวเขียวแน่นช้างแก้วครับ ทำได้ไม่ได้
ยี่ห้อมีใครประกบตัวนี้
มันตัวใหญ่ลำเขาเลยบอกกบ
เท่าไหร่
เดี๋ยวฟุตบอลคู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อม
สิบสามปี เป็นปีเนี่ย
รุ่นสิบสามปีหนองเลียมทราย เอฟ ซี กับบ้านโซ เอฟ ซี เตรียมความพร้อมนะครับรุ่นสิบสามปีคู่ที่สิบสามครับ วันนี้การแข่งขันฟุตบอล เดี๋ยวหนองเลียมทราย เอฟ ซี บ้านโซ เอฟ ซี คู่ที่สิบสามครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ แหมนักล่าฝันเลยครับ นักล่าฝัน เดี๋ยวเราจะมอบถ้วยรางวัลชมเชย ได้ข่าวว่าวายุจะเปลี่ยนชื่อแล้วครับวายุจะเปลี่ยนชื่อ ไม่ทราบว่าวายุจะเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านปินอารีนา บ้านปินอารีนาหรือเปลี่ยนเป็นอะไรในวายุกำลังคิดอยู่ครับ อืม เดี๋ยวจะมีการมอบรางวัลให้ชมเชยครับบ้านปินอารีนา ผู้จัดการทีมยังยิ้มได้ครับวายุครับ บอกว่าถ้ากลับไปเปลี่ยนชื่อแน่นอนครับ มาดูจังหวะนี้ก็มาไว้ใจได้ครับช้างแก้วจะหนีช้างแก้วจะหนีเอาเลยครับดู เสียงเชียร์มาให้กำลังใจกันแบบนี้ครับทางด้านของอภิชัยใจวงศ์ โอ้โห G-Folk Sport Music นะครับไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะครับมาดูบันทึกรูปภาพทุกช็อตทุกมุม บรรยากาศสดๆนะครับหนองเลงทรายไหลบอลได้ไม่ได้ช้างแก้วเรียกหรือไม่ยังไม่ได้ครับ
บอกเขานั่ง อ้าว
เติมพลังแล้ว โค้ชเก่งเติมพลังมาแล้วครับ
เกมนี้ก็ต้องดูเลยครับว่าสถานการณ์ที่ บีบคั้นแล้วครับบางครั้งบางแผนแบบไหนแบบไหนแบบไหน
ตัวหน้าออกมา
ขออยู่เย็นเป็นสุขเด้อสวัสดี
โอ้โห ว่ากันว่าครับต่อเติมต่อเนื่อง
เข้าไปนั่ง
แล้วไปตีแข้งตีขาตัวเก่านี่อย่าง
ฟ้าลิขิต ฮิตไม่เลิกหลายหลายทีมทีมไหนจะรุ่งโรจน์ทีมไหนจะเก็บสามแต้มได้
ฮะ ปวดกับโป๊กขว้าง
กับชัยชนะในนัดนี้เดี๋ยวดูนะครับ
เจ็บกะ
เจ็บอย่างตัวลองยุบเลยอ่ะ
ว่าหนองเลงทราย น้องพี่ผู้รักษาประตูแต่คนนี้ครับสไปครับธนาพงศกรไข่แก้วครับผู้รักษาประตูครับสไปครับทางด้านของ ช้างแก้วอาคาเดมี่เอ รุ่นสิบเอ็ดปี นาทีนักล่าฝันแล้วครับฝันเป็นจริง ที่บอกได้คำเดียวแล้วครับว่าสนุกแล้วก็ประทับใจครับ มาใครใครเหนือใครครับมาสเต็ปเท้าเลยครับมาลุยมาโฟก
โอ้โห
โทษ
สามเหลี่ยมครับหนึ่ง
โอ้โห เอาจนได้ครับแม่ โอ้ช้างแก้วครับ
หนึ่งศูนย์
อาคาเดมี่ขึ้นนำแล้วครับช้างแก้วครับ
จังหวะนี้
โอ้โหวันนี้นี่ ดูมาความจริงจังจริงใจครับประภัสสอนนั่น
หนึ่งศูนย์ครับ
ผู้จัดการทีมศูนย์เก้าหกเจ็ดสี่เก้าหกศูนย์สี่หนึ่งนะ
ฮะ
ดูครับ มาบอกทริคบอกเลขนะครับศูนย์สี่หนึ่ง
คนเดียวคนเดียวคุ้มเลยนะ
ดูเอาแล้วครับประภัสสอนเริ่มจะยิ้มแย้มแจ่มใสเลยครับทางด้านผู้จัดการทีมช้างแก้วอะคาเดมี่ไหลบอลมาเรียบไม่เรียบเรียบไม่เรียบครับเรียบไม่เรียบโอ้จังหวะนี้ช้างแก้วช้างแก้วอีกครั้งหนึ่งมานะครับทีมศิรวิทย์จันตาครับ
เนี่ย
ดูหนองเลียงทรายครับพี่ เสียไปหนึ่งประตู ในรุ่นสิบเอ็ดปี เอาละครับเกมนี้กลับมาสู่เกมครับเรื่องทางออกที่บอกได้คำเดียวว่าสนุกเดี๋ยวรุ่นสิบสามปีนี้ครับจะเป็นการพบกันระหว่างทีม บ้านโซกับหนองเลียงทราย เอฟ ซี รุ่นสิบสามปีขอให้เตรียมความพร้อมด้วยนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นคู่ที่สิบสี่ วันนี้สองลมเจอกับโรงเรียนศิริมาศ โอ้โหว่ากันว่าครับหลังจากนั้นจะเป็นคู่สิบปี สองลมคิดกับโรงเรียนศิริมาศเทวี คู่ที่สิบห้า และจะมีคู่พิเศษรุ่นแปดปี สองลมคิดกับ เอช ที เอ็ม นะครับ รุ่นแปดปี รุ่นแปดปีผมบอกว่ายาดมหอมแบ่งมาแบ่งกันทาปวดหัวปวดตาทาจะมองแล้วครับตอนนี้ เอาเลยฮะหนองเลนไซครับผู้ตัดสิน ชัดเฉลิมพันปัญญา มาให้ใบเหลืองเลยครับ ดูครับตะวัน มากับตะวันอันความร้อนนะครับวันนี้ครับ อาทิตย์นะครับบอกว่าเรียกว่าซัน คนสำคัญนะเรียกว่าเธอครับนี่คือตะวันครับผู้เล่นหมายเลขสิบสาม ของช้างแก้วอะคาเดมี่ เวลาท้าพิสูจน์เลยครับหงเปิดเกมเข้าแรกครับทางด้านหนองเลงทราย หนองเลงทรายวันนี้โอ้โหพลิกหาจังหวะเลยครับทางด้านของครับพิชคุณปีชาผู้เล่นหมายเลขหกครับ วันนี้ยี่สิบแปด เอาละใจแหวงมาลุยแหลกทางด้านของบาสหนองเลงทรายโอ้โหเกมนี้มาพยายามไล่บี้ไล่บี้ตลอดคิดทอดเสมอนะครับหนองเลงทราย เอฟ ซี เด็กแดนหนองเลงทรายที่ บอกได้คำเดียวนะครับว่าพระเจ้าทองทิพย์คู่ถิ่นแหล่งทำกินหนองเลงทรายมากมายสวนลิ้นจี่
ผมก็ลืมคิดไป จริงๆไทยรัฐแบบม้าเนี่ยผม เกือบจะส่งหนองเลงซ้ายสองทีมแล้วนะเอดีแล้วนะ
รสดีมาเผาเผาเลยครับมาดูครับช้างแก้วอะคาเดมี่มาดูลุยแหลกครับโอ้โหพุ่งสุดตัวครับน้องพี
ลืมลืมคิดไปหน่อยนะ
ปีนเขาโกเนี่ยให้นะวะ
ก่อนพะเยาแหล่งชีวิตศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าตนหลวงบวงสรวงพ่อขุน
อื
งามเรื่องดอยบุษราคำ
ม นี่น้องพีนี่ทำโอ้โห ตั้งใจเต็มที่แล้วครับ
โอ้โหว่ากันว่าครับมาดูว่าเกมการแข่งขันนี่บอกได้คำเดียวเลยครับว่า
รุ่นสิบเอ็ดปีของเขานี่มีสองชุดครับเขาก็เลย แบ่งชุดละครึ่งนะ ในการแข่งทุกแมตช์นะเด็กๆทุกคนได้ลงเต่ากันหมดนะ
โอ้โห เวลานี่พาเพลินพาทัวร์ มาดูครับ
สำหรับน้องพามก็
แม่ใจสั่งมาแบบนี้
ได้เล่นทั้งสองครึ่งครึ่งแรกครึ่งหลังเพราะว่า
แม่
เพื่อนๆนะฮะ
เกมนี้
ชุดที่สอง ขาดหนึ่งตำแหน่ง
แกดูว่าสดใสร่าเริงแน่นอนครับ
ก็เลยให้น้องพามลงเล่นช่วยนะ
ดูครับคู่ต่อไปเต็มความพร้อมนะครับคู่ต่อไปครับ คู่ที่สิบสามเต็มความพร้อมนะครับ มาไว้ใจได้กา
เดียวมา
โอ้โหไว้ใจได้กา ตะวันเอาจนได้ครับ ดู หลายๆคนจะมีสโลแกนนะครับสิ้นสุดสัปดาห์ก็อยากจะพัก
สองศูนย์นะ
คนรักก็อยากจะเจอมาดูนะฮะ เอาแล้วฮะทีมงานของ ประภัสสรนี่ไม่นั่งแล้วครับตอนนี้ครับช้างแก้วทีมงานประภัสสรไม่นั่งแล้วครับตอนนี้ครับสองประตูต่อศูนย์ผู้สินบอลวิดหมดเวลาครับ
อ่าสองศูนย์ครับครึ่งแรกนะเดี๋ยว
เจ็บยิ่งของกว่าการโดนทิ้งคือการโดนยิงนาทีสุดท้ายครับ ถ้าเจ็บยิ่งของกว่าการจากลา
ดูแหมหนึ่งครึ่งครับผมมาเจอครึ่งหลังครับ
คือตื่นขึ้นมาแล้วลืมชัด